สวัสดีจ้ะทุกคนเพิ่งตื่นนอน ตอนนี้อากาศ-6อากาศ-6พี่น้อง โอ้วันนี้ก็วันหยุดเนาะตื่นสายได้ วันนี้วันหยุดตื่นสายค่ะลุกออกจากเตียง10โมงเช้ากุลีกุจอเพราะมีนัดดื่มกาแฟ <laughs> เตรียมตัวก็เตรียมตัวไปหาเพื่อนกินกาแฟกัน ก็เดี๋ยวอาหารเสริมหน่อยหนึ่งดูแลสุขภาพตัวเองนะคะทุกคนขอกินแป๊บหนึ่ง ดื่มแป๊บหนึ่ง อันนี้วิตามินซี อยู่เมืองนอกเนาะ ได้มีเวลาตัวเอง ได้มีเวลาดูแลตัวเองพี่น้อง หาอาหารเสริมมากินวิตามินดี แล้วก็วิตามินเคทุกคนดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีแมกนีเซียมช่วยผ่อนคลายในการนอนหลับผ่อนคลายสบายดี แล้วก็โอเมก้า 3ดูแลตัวเอง สามสิ่งที่เราทานอยู่ตอนนี้เราดูแลตัวเองด้วยตัวนี้นะทุกคนแล้วก็ เครื่องสำอางที่เฮาใส่เนาะจะเป็นไบโอเทอม ตอนนี้56แล้วนะทุกคนย่า56ปีแล้วบ่แม่นเด็กน้อยแต่คิดว่าเจ้าของคือเด็กน้อย <laughs> เป็นเด็กน้อยอยู่ ไบโอเทอมกลางวัน และสิ่งที่ดีที่สุดคือตอนนี้เราใช้มาก็เป็นปีหนึ่งแล้วทุกคนรู้สึกว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีมากเลย คลินิกกลางคืนมันเป็นแบบตัวมาร์กผสมในตัวนอนหลับสบายผ่อนคลายใบหน้าทุกคนเนาะนี่ใช้แค่นี้แล้วก็ตามด้วยเซรั่มเซรั่มเราจะใช้แต่ตอนกลางวันเราจะใช้ตอนกลางวันเซรั่มไบโอเทอมนะคะทุกคนเซรั่มไบโอเทอมแค่นี้โอ้ยลืมมันนึงกันแดดกันแดดเราลืมเอากันแดดมาก็กันแดดลาโชกันแดดลาโชใช้ทุกวันตอนแต่งหน้า แต่งหน้าสิไม่อย่างหูบอใส่เซรั่มเซรั่มแล้วเราก็เอาครีมกับกลางวันเนาะครีมตัวนี้มาทาเซรั่มแล้วก็ครีมตัวนี้มาทาแล้วก็จะนวดหน้าทุกมื้อ แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดครีมกันแดดแล้วก็ตามด้วยแป้งพับธรรมดาแล้วก็ แป้งผงแป้งผงแป้งฝุ่นธรรมดาหลานสาวซื้อมาฝากเมืองไทยของจอห์นสัน <laughs> ไม่ใช่พรที่มีครีมรองพื้นในตัวนะเป็นผงเด้ทาเล็กหน่อยว่าได้สีสันมากมายแล้วก็ตามด้วยวัสลีนทาปาก <laughs> แค่นี้เองดูแลเจ้าของแล้วก็ใช้ลิปสติกอันนี้ ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ลิปสติกอันนี้ ก่อนออกจากบ้านนะทุกคนนี้จะออกไป วันนี้จะออกไปดื่มกาแฟกับเพื่อน ก่อนที่จะไปเราก็ต้องขูดก่อนลุงเล็บมาแล้วกูกัดขูดไปเอารางวัลก่อน <laughs> ลุงเล็บสั่งมาให้ประจำเลยบอกว่าหยุดสั่งได้แล้ว Stop <laughs> อ๋อบริด แต่เราจะได้รางวัลไหม3 ล้านเรามาดูกัน เดี๋ยวขอขูดก่อนนะคะทุกคนแล้วเราจะไปเอารางวัลที่ อีกาไม่สิรางวัลเล็กๆ ถ้าเป็นรางวัลใหญ่เราต้องไปเอาที่สำนักงานมัน <laughs> สาธุได้รางวัลใหญ่เนี่ยเนาะเออเดี๋ยวขอเวลาขูดเลยนะทุกคนนะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะทุกคน ตอนนี้ประเทศสวีเดนก็อากาศหนาว-7แล้วว่าสันโอ้ยตายแล้ว-7 <laughs> ฮ้อนก็ฮ้อนประมาณ22 23แล้วฮ้อนสุดก็สิมีดอกบางครั้ง30 34 35ประมาณนี้ แต่ก็ฮ้อนแต่ว่าก็ยังบ่ได้ว่าฮ้อนสุดๆ แบบมันยังเย็นอยู่นะ อากาศเย็นอยู่ตอนนี้หนาวสุดทุกคน อากาศข้างนอกต้นไม้ใบไม้มีแต่เกล็ดน้ำแข็ง ทีนี้จะไปวอร์มรถบัดทีเดียวก็ใส่เวลาจักหน่อย บ๊ายบาย